ซีเมนต์แล้วจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบต้นนะคะเสารองรับองค์พระจำนวนสามสิบหกต้นอาคารสองชั้นกว้างสามสิบสองเมตรยาวหกสิบเมตรเริ่มปรับพื้นที่เทฐานรากนะคะแล้วก็ตั้งเสาเทคานชั้นหนึ่งตั้งเสาเทคานชั้นสองเทคอนกรีตพื้นชั้นหนึ่ง และในวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะก็ได้เทคอน
นิสารักษ์ค่ะ ค่ะทุกท่านคะก็คงจะต้องอยู่ในที่เหมือนเดิมเราคงได้ชะเง้อชะแง้มองภาพสวยงามนะคะ น่ารักมากนะคะ ขอขอให้น้องณเดชน์ได้ทำได้ทำสมาธินิดนึงดีไหมคะคงจะต้องเงียบที่สุดละค่ะทุกท่านคะ ค่ะ ค่ะมามามาหมดหรือยังคะคุณณเดชน์ร่วมกับคุณยาย่าคุณแม่แก้วคุณแม่ปลา แล้วก็พี่เอสุภชัยพี่เซ้งพงษ์พัฒน์แล้วก็ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณทันตแพทย์ภาสิรินิสาลักษณ์ค่ะ ไม่เป็นไร ก็คงต้องปิดนี่ก่อนค่ะปิดพิธีก่อน ค่ะขณะนี้นะคะคุณณเดชน์พร้อมคณะก็กำลัง ถวายพวงมาลัยดอกไม้เพื่อสักการะ พระบรมสารีริกธาตุที่หน้าแท่นบุษบกนะคะพี่น้องก็ช่วยกันน้อมจิตร่วมอธิร่วมถวายกับน้องด้วยนะคะเกิดชาติไหนก็จะได้เจอกัน จะได้อยู่ใต้ใต้ร่มใบบุญของพระพุทธศาสนา ด้วยกันนะคะ ค่ะขอบพระคุณและขออนุโมทนากับน้องณเดชน์และคณะค่ะ ค่ะทุกท่านคะลำดับต่อไปนั้นจะเป็นพิธีประกอบ
ท่านบุญศรีวงบัวศรีนะคะ ค่ะ
ให้สัญญาณเด้อ
ตรงจุดนี้เป็นหัวใจสำคัญของงานพิธีวันนี้เลยนะคะ จะเราจะได้ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทุกท่านก็ได้พนมมือขึ้นน้อมใจมานะคะ ร่วมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระพุทธไสยญาติเมตตาจากวัดป่ากิติยานุสรณ์ค่ะ
เอาได้เวลาไปได้เวลาไป ผู้ เฮ้ย ได้เวลาไป ได้เวลาเตรียมตัวไป เออ ชยันโต โพธิยาโมเลสก ย นังนันทิวัตโนเอ วังตวังวิจโยโห หิสย สุจยมัง เลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเส เกสะ พุทธานังอา
ลั่นคล้อง
กัปปะโต
ลั่นคล้องให้หน่อย ลั่นคล้องสามจบ
ปะโม ดติสุนัขตังสุมังคลัง สุปาปาตังสุโห ทิตังสุขโนสุมโหโตจะสุยินทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง มานิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัน อาวาลาลาพันตะเตปตา
ได้เห็นนะครับพี่น้องนะฮะมาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ดีใจแทนนะครับ คนแถวนี้นะครับได้มี
ผู้ใดอยากได้ยินพี่ณเดชน์เบาภาษาอีสาน อ่าพี่ณเดชน์ครับเบาภาษาอีสานกับอ่าชาวปุ่นนะครับ
บอกผมเป็น
เสื้อบ่เสื้อ เสื้อบ่เสื้อ บอกไม่เชื่อทำไง
เอาบอกผมเป็น กระจังวาอยู่
ครับเดี๋ยวเราจะเป็นการต่อยอดการทำบุญกันนะครับในวันนี้